สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับรายวิชาจินตคณิตกับคุณครูเอ๋ยนะคะอ่าเด็กๆหลายคนครูเอ๋ยครูเอ๋ยแย่งกันตอบอย่าเลยเก่งมากๆเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้เราจะมาทวนมือกันก่อนค่ะอ่าเซตศูนย์ท่าแรกเป็นท่าเตรียมเซตศูนย์หนึ่งสองสามเก็บมือซ้ายใช้มือขวาของนักเรียนนะคะเริ่มจากเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เก็บสี่นิ้วใช้นิ้วโป้งค่ะเป็นเลขห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้าอ่ะไปขึ้นหลักสิบกันกำศูนย์ไว้ก่อนเตรียมศูนย์มาอีกข้างหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ก็อ่านว่าสิบอ่ะหนึ่งกับหนึ่งก็คือสิบเอ็ด หนึ่งกับสองคือสิบสองหนึ่งกับสามคือสิบสามหนึ่งกับสี่คือสิบสี่หนึ่งกับห้าคือสิบห้าหนึ่งกับหกคือสิบหก หนึ่งกับเจ็ดคือสิบเจ็ดหนึ่งกับแปดคือสิบแปดหนึ่งกับเก้าคือสิบเก้ายี่สิบมีสองกับศูนย์สามสิบมีสามกับศูนย์สี่สิบมีสี่กับศูนย์ห้าสิบมีห้าใช้นิ้วโป้งนะคะกับศูนย์หกสิบมีหกกับศูนย์เจ็ดสิบมีเจ็ดกับศูนย์แปดสิบมีแปดกับศูนย์เก้าสิบมีเก้ากับศูนย์เก้าสิบเก้ามีเก้ากับเก้าเป็นแค่การทบทวนเนาะให้เด็กๆจำนิ้วมือได้นะคะทีนี้วันนี้เราจะเริ่มเรียนลงหนังสือกันต่ออ่ะเตรียมสมุดวิชาจินตคณิตขึ้นมาค่ะแล้วก็อย่าลืมดินสอและดินสอสีอ่ะเตรียมสมุดวิชาจินตคณิตของเราขึ้นมาอย่าลืมดินสอและดินสอสีเหมือนเดิมเลย วันนี้เราจะเปิดไปหน้าที่แทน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  สิบเอ็ดค่ะเจอกับพี่อะไรเอ่ยพี่นกอ่าวันนี้เราจะมาบวกลบตัวเลขไปพร้อมๆกันนะคะหน้าที่สิบเอ็ดเจอกับพี่นกมาฟังพร้อมๆกันนะคะพี่นกอยากให้น้องๆบวกลบตัวเลขโดยใช้สัญลักษณ์นิ้วมือค่ะอ่าพี่นกอยากให้น้องๆบวกลบตัวเลขโดยใช้สัญลักษณ์นิ้วมือมาดูข้อที่หนึ่งกันลูกข้อที่หนึ่งเขาให้เราเพิ่มสองตั้งสองไว้ก่อนเลยเพิ่มอีกหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่งข้อนี้ตอบสี่อ่าเขียนสี่ลงไปนะคะข้อต่อมาข้อที่สองเพิ่มสอง เพิ่มอีกสองอ่าตัวบวกคือเพิ่มนะลูกขีดหนึ่งขีดหรือว่าลบของเราเนี่ยลบหนึ่งเก็บหนึ่งนิ้วเก็บจากด้านล่างนะคะข้อนี้ตอบสามอ่าข้อที่สองตอบสามนะคะข้อต่อมาข้อที่สามเขาให้เราเพิ่มหนึ่งอ่าเอาออกมาหนึ่งนิ้วเพิ่มอีกหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่งข้อนี้ตอบสามอ่าข้อที่สามตอบสามนะคะต่อมากำศูนย์ไว้ค่ะข้อที่สี่เพิ่มสาม เขาให้เราขีดตัวเดียวอย่างนั้นคือการลบนะลูกค่ะลบหรือลดเนาะลบหนึ่งเก็บจากด้านล่างนะคะลบอีกหนึ่งเหลือ หนึ่งเก่งมากๆเลยค่ะข้อที่สี่ตอบหนึ่งสุดท้ายข้อที่ห้าเขาให้เราตั้งโจทย์ไว้ที่หนึ่ง ตัวบวกหรือว่าเพิ่มเพิ่มสามลูกหนึ่งสองสามตอนนี้เราได้สี่เขาให้เราลบหรือลดสองเก็บไปเลยสองนิ้วจากข้างล่างนะคะข้อที่ห้าตอบสองอ่าเสร็จแล้วเด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบสองอีกหนึ่งหน้านะคะอ่ะใครให้สะบัดมือกันก่อนเผื่อเมื่อยสะบัดมือก่อนเก่งมากๆเลยเจอพี่อะไรเอ่ยพี่นกอีกแล้วพี่นกบอกว่าอยากให้น้องๆบวกลบตัวเลขโดยใช้สัญลักษณ์นิ้วมือเราจะใช้มือหลักหน่วยกันก่อนนะคะลูกนะเพราะมันมีแค่หลักเดียวเนาะใช้ข้างขวาเท่านั้นนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งเขาให้เราเพิ่มสาม เพิ่มอีกหนึ่ง ทีนี้สุดท้ายเป็นขีดขีดเดียวก็คือลบนะลบหนึ่งเก็บด้านล่างตอบ สามข้อที่หนึ่งตอบสามนะคะข้อที่สองเพิ่มสอง เพิ่มอีกสอง ลบหนึ่งเก็บด้านล่างข้อที่สองก็ตอบสามอ่าตอบสาม สองข้อแล้วนะข้อต่อไปข้อที่สามเพิ่มสี่ ลบสองชิบลบอีกสองชิบเหลือ ศูนย์ข้อที่สามตอบศูนย์นะคะต่อมาข้อที่สี่ค่ะเพิ่มสี่ ลบหนึ่งข้างล่างนะคะลูกลบอีกสอง หนึ่ง สองตอบหนึ่งข้อที่สี่ตอบหนึ่งเด็กๆถ้าไม่มั่นใจนับได้นะแต่ถ้าเด็กๆมั่นใจรวบเก็บแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะข้อที่สี่ตอบหนึ่งข้อต่อมาข้อที่ห้าเขาให้เราเพิ่มหนึ่ง เพิ่มอีกสาม หนึ่ง สอง สาม ลบสองเหลือสองอ่า สำหรับวันนี้สัปดาห์นี้เราจะเรียนแค่หน้าสิบเอ็ดกับหน้าสิบสองไม่เยอะไปเนาะแล้วรบกวนเด็กๆระบายสีพี่นกให้คุณครูด้วยทั้งสองหน้าเลยนะคะให้พี่นกมีสีสันหน่อยเนาะสีอะไรก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะขอบคุณท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาดูคลิปวิชาจินตคณิตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย